สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่า วันนี้ อากาศมันก็ร้อน เมื่อวานก็ฝนตก พายุมันเข้าต้นไม้ก็ล้ม ต้นกล้วยที่ปลูกมาก็หักโค่นมั่ง ก็ต้องมาตกแต่งใหม่ ชีวิตเกิดมา แล้วก็เกิด ตอนนี้อายุหกสิบเอ็ด ความสบายเนี่ยไม่เคยเห็น ก็ลำบาก แต่คนที่ลำบากกับเราก็มี คนที่ลำบากกับเราก็มี หมายถึงครูอยากจะปรับทุกข์ให้พวกเราฟังว่า ชีวิตผมเกิดมาตั้งแต่อายุสิบห้าก็หกเดือน เข้ามาฝึกเป็นทหาร เป็นสายลับ ทำงานสำเร็จ เสร็จแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยกย่องว่าเออมันสุดยอด และต่อมาบรรจุยังไม่ได้ ทำงานมาเป็นทหารพรานที่ไม่ได้อาสาเข้ามา เป็นทหารพรานที่ไม่ได้อาสาเข้ามา ก็ทำงานตามที่นายสั่ง ทำงานตามที่นายสั่ง ไปกองร้อยนนกองร้อยนี้สมทบ พูดง่ายๆกำลังสมทบ เรามารู้ที่หลังว่า เราไปแต่ละกองร้อยทำไมต้องลองมารายงานเจ้านาย อ๋อ อ่าตั้งหน่วยใหม่ๆเขาก็ไม่ค่อยเชื่อใจ แต่ละกองร้อยทำงาน ความจริงกับพวกเขาตั้งใจทำงาน แต่ละกองร้อย เพื่อนๆ พี่ๆเขาทำงานเขาตั้งใจทำงาน แต่ไหนให้ไปดูงาน เหมือนกับหลอกเราไปใช้ใช้หลอกเราว่าให้ไปดูงาน อ่าเราไม่รู้ตัวเราก็กลับมาภาษาเด็กเราก็เล่าตามความจริงนะก็ไหนก็คือพอใจเรื่องที่พวกเราทำงานตั้งแต่สมัยปีอ่าปลายปลายปีสองหนึ่งสองสองเนี่ยเริ่มมีทหารพรานขึ้นมา จริงๆแล้วพวกพี่ๆเขาอาสาเข้ามาพร้อมจะสู้รบสู้ตาย เขาคิดพวกพี่ๆทหารพรานเหล่านี้เนี่ยเพราะทำไมผมต้องเรียกพี่ๆเพราะอะไรถึงแม้เขาเป็นรุ่นน้องผม หมายถึงอายุเขาเยอะอายุเขามากกว่าผมผมเป็นเด็ก เขาก็เล่นกับผมมั่งอะไรมั่งแต่ก็เขาก็ไม่กล้าเล่นเท่าไหร่เขารู้ว่าผมจะเป็นรุ่นพี่เขาด้านทหาร เขารู้ว่าผมเป็นเด็กรับใช้ของเจ้านาย เขาก็เล่นมั่งอะไรมั่งประมาณเนี้ยพวกพี่ๆก็ ถ้าไม่ตายก็โทรมาหาผม ศูนย์ แปด หก หนึ่ง เก้า สอง ห้า เก้า สาม แปด ผมยังมีชีวิตอยู่ พวกพี่ๆก็น่าจะเจ็ดสิบกว่าละ เนาะเพราะหกสิบกว่าแล้วเนี่ย ก็ ชีวิตพวกเราเป็นทหารพรานเริ่มต้น สนามรบมีทุกวัน ยิงกันทุกวัน ผมอยากจะกราบถาม เจ้านายในประเทศนี้ หรือกำลังจาก ขอโทษนะ ผม ไม่อยากเกี่ยวข้องกับการเมือง แต่ขออนุญาตขอพูดสักคำหนึ่ง กำลังจะเลือกตั้งแล้ว พวกท่าน นโยบาย ให้คนละสามพัน เหลือหนึ่งพันหนึ่งหมื่น ทุกพรรคพูดกันมา ครูโตอยากจะถามว่า คนที่ทำเพื่อชาติ ที่พวกท่านชี้หน้าเขาว่าเป็นทหารรับจ้างเราไหนเนี่ย คนดีๆมีเยอะบางคนก็ทำงานเป็นสิบสิบปี สิบห้าปียี่สิบปีจนนั้นหน่วยยุบอ่ะ คนเหล่านี้เนี่ย พวกท่านประดับเหรียญ เหรียญชายแดนเหรียญพิทักษ์ ผมกราบถามพวกท่าน พวกอยากกำลังจะมาเป็นเจ้านายผมเนี่ย ถามถึงกลาโหม พวกท่านคิดยังไงคนเหล่านี้น่ะมีบัตรพันศึก ชั้นสาม อ่าขออนุญาตชั้นสี่น้องๆชั้นสี่อย่าน้อยใจนะ คนที่มีบัตรชั้นสามเนี่ยมีเหรียญ ขออนุญาตทำอย่างเงี้ย เขาขอ เลี้ยงชีพคนละ สามพัน บาทที่เขามีสิทธิ ที่เขาโชว์อยู่ในตัวเราตัวเขาเนี่ยเขาคือเป็นนักรบ คนที่ติดประดับเหรียญเนี่ย ถ้าคุณไม่ได้รบจริงๆเขาไม่ได้ประดับเหรียญให้คุณหรอก นะ พวกท่านคิดให้ดี บางคนก็ไม่เคยออกรบเลย ผมไม่ต้องพูดถึงใครประดิษฐ์ประดิษฐ์เหรียญเต็มหน้าอกพวกนี้เนี่ย คุณยังนึกถึงนักรบที่เขารบรบจริงๆไหมทหารพรานเนี่ย นะ พวกท่านอย่าไปชี้หน้าเขาว่า แค่อาสาสิ เขาไม่รักชาติจริงๆเขาจะอาสาเข้ามา หาไหม ผมถามหน่อย พวกเขาไปเสียเวลาเงินเดือนเล็กน้อยเจ็ดร้อยห้าสิบ ขึ้นมาเก้าร้อยขึ้นมาเก้าร้อยห้าสิบ นะ เก้าร้อยห้าสิบกับปีสองห้า นะแต่ตัวผมเงินเดือนเท่าไหร่ผมไม่รู้ เพราะผมไม่เคย จากปีสองหนึ่งถึงสองสี่เนี่ยผม ไม่เคย รับเงินเดือนขอจาก พ่อโป้อย่างเดียว ผมผมใช้เงินมากกว่าเงินเดือนที่ผมรับอ่ะ นะ เด็กขอไปทีไง อันนี้ไม่ใช่เส้น โดนใช้งาน ไม่รู้จักปีใหม่ไม่รู้จักปีเก่า ลอยกระทงวันหยุดไม่เคยรู้จัก ชีวิตที่เป็น ทหารเนี่ย ผมไม่กล้าบังอาจว่ามันเป็นนักรบ แต่ชีวิตผมปะทะมันก็เกินห้าร้อยครั้ง ผมไม่กล้าบังอาจนะครับแต่ผมจะบอกว่าตัวเองเป็นนักรบ ที่ผมตั้งชื่อนักรบภูเขาเพราะอะไร พวกท่านให้ผมใช้ชีวิต จากแม่สายถึงประจวบนะพวกท่านลองคิดดูดิ เส้นทางที่ขนาดไหนบนชายแดนเหล่านั้นใช้เวลาหกเดือน สิบสี่วันเหล่านั้น ยิงกันกี่ครั้งผมบาดเจ็บกี่ครั้ง แม้แต่บาดเจ็บยังไม่เคยได้กลับมารักษาในหน่วยเลย บาดเจ็บเล็กน้อยหาย พักผ่อนสองวันสามวันหาย ใช่ไหมต้องใช้ภาษานี่ต้องแปลภาษาเนี่ย ตัวผมเองก็ไม่เคยคิดว่า เฮ้ย เรามีกำลังใจเราเป็นนักรบเขาเอาใจ พอร้อยแต่ละกองร้อยที่ไปเขาเอาใจใส่ เพราะนายสั่งมาดูแลเด็กคนนี้ให้ดีนะ แต่บังเอิญเนี่ยเด็กคนนั้นมันเด็กบ้าเวลายิงกันวิ่งเข้าใส่ ตัดหน้าคนอื่น ก็เลยบาดเจ็บบ่อยไม่ต้องแปลกใจ ไม่ได้พูดเองนะมีหลักฐานนะครับ ก็เลย ใช้ชีวิต อยู่ในป่าหกเดือนสิบสี่วันเนี่ยพวกท่านลองคิดดูดิ ผมเดินข้ามไปกี่จังหวัด มนุษย์ปกติมันมีไหม ถามหน่อย ที่มาพูดเนี่ยมันน้อยใจ บางทีต้องมาใช้กับชีวิต กลางทุ่ง ที่คนเคยลำบากทำงานเพื่อชาติ วันก่อนขายของ ก็โดนผู้ที่ ไม่หวังดีถ่ายภาพอ้างสิทธิ ทั้งๆเนี่ยผมขออนุญาตพวกพี่เขา คิวรถก็ถูกต้อง คนพวกนี้เนี่ย ไม่เคยทำเพื่อชาติเลยไม่ได้จ้างทำลายชาติ ทำลายคนที่ หวังดีต่อชาติ ผมก็อยากจะถาม ว่าทำไมต้องทำกันอย่างนี้ นะ พวกคุณคือคิดมาว่าคนอย่างผมเนี่ย ลำบากและก็ลำบากอีกไม่ได้ขาย ของดำรงชีพ อยู่เล็กน้อย สิทธิ์เงินที่พวกท่านให้ผมมา ไปดำรงชีพกับลูกพิการ กับลูกเมีย พวกคุณไม่เคยคิดว่าคนที่ทำเพื่อชาติและไม่เคยได้อะไรเนี่ย เขามารักเขามาทำมาหากินสิ่งที่มันถูกต้อง ไม่เคยทำเอาเปรียบคนอื่นเนี่ย พวกคุณยังลง ลายลงไอ้นวลโจมตี ผมทำอะไรผิด ถ้าข้องใจกับผมมาคุยกับผมโดยตรงนี่ครับอย่าไปลอบกัดผมไม่ชอบ นะถ้าผมลอบกัดมังพวกท่านเดือดร้อน นะ ผมบอกไงประเทศนี้เนี่ยผมทำประโยชน์ให้ประเทศนี้ พวกท่านอยู่อาศัยสบายอยู่ในความมีความสุขอยู่ทุกวันเนี้ย ไม่ใช่พวกท่าน นะ ผมกล้าพูดเลยว่าไม่มีใครทำงานเยอะอย่างผมในประเทศนี้ ผมพูดเด่นร้อยครั้งห้าร้อยครั้ง นะ สงครามที่หนักๆภายในประเทศเนี่ยที่ไหนผมไม่ได้ไปมั่ง คุณบอกมานะเด็กคนหนึ่งยึดเขาค้อ ให้สิทธิประโยชน์ให้เป็น ราษฎรเป็นคนไทย ไอเด็กคนนี้แหละ คนเหล่านั้น นะสิ่งที่คนอื่นปราบปรามไม่ได้ปล่อยไอเด็กปกโลคนนี้ เขาไปทำงาน ก็สำเร็จ เจ้านายก็ยกย่องว่าโอ้สุดยอด นะ แม้แต่ศูนย์อพยพเคยปลอมตัวเข้าไปอยู่ โดนกระทืบมั่งโดนเตะมั่ง เคยทำมาแล้ว ทำงานสำเร็จสุดยอดได้แค่นี้คำชมเชย นะ ก็ทุกวันเนี่ยอายุหกสิบเอ็ดต้องมาเหนื่อยบางทีก็ทำงานหมดแรง ชีวิต นะชีวิตที่อยู่ในห้าหนึ่งสี่ ก่อนจะมาตั้งหน่วยห้าหนึ่งสี่ขยายกำลังคนเนี่ย เราอยู่หน่วยซัปเปอร์เนี่ย นะ เราอยู่หน่วยซัปเปอร์เนี่ย คุณคิดดูกำลังคนน้อยนิด เริ่มจากสามสิบเก้าคน อ่าเจ็ดสิบกว่าคน ที่ไหน หน่วยไหนทำงานไม่ได้ เราอาสาไปตายแทนเหล่านั้น นะ ช่วงที่ กองกำลังของ อ่า อ่าเขตหกเขตเจ็ดที่เข้าไปยึด อ่าเขตหกเขตห้าเข้าไปยึดบ้านหินแตก เราอาสาตีค่ายใหญ่เขา ก่อนจะพี่ๆตชดเข้าไปในหมู่บ้านบ้านหินแตก ก่อนนั้น ไอ้หน่วยซัปเปอร์ดินตายเนี่ยสามสิบเก้าดินตายที่คุณพูดอยู่ในคลิปเนี่ย คุณคิดดูเด็กพวกเขา เอาหัวอก นะเอาชีวิตเล่นเล่นแลกไม่ด้วยกันชีวิต ที่บ้านเมืองอยู่สงบแล้วพวกเขาเหล่านั้น บางคนเนี่ยยัง ไม่มีกระต๊อบอยู่เลยว่าในบ้านอยู่เลย แล้วพวกคุณเคยพิจารณาคนเหล่านี้ไหม นะบางคนไม่มีทางไปกินเหล้าเมายาเข้าไปเสเพ คิดมาก พูดถามแล้วได้อะไร ผมขอถามผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศนี้เนี่ย ขอวิงวอน นะ เริ่มจากทหารผ่านค่ายปากรุ่นแรกๆมาจากห้าหนึ่งสี่ ไม่ใช่ดิหน่วยซัปเปอร์ดิ หน่วยซัปเปอร์เหล่านี้นะ่ะ พวกคุณใช้งาน อ่าหลังจากตีบ้านหินแตกไม่ได้พัก กลับไปเจาะเข้าไปบ้าน เขาช่องช้างสุราษฎร์ธานี บางคนไปพูดถึงเรื่องนี้คุณไม่ได้ไปหรอกผมบอกให้ตัวจริงอยู่เนี้ยยังไม่ตาย เพื่อนผมพิการหลายคน โดนยิงที่สุไอเนี่ยเขาช่องช้างเนี่ย นายผมก็เจ็บไปหลายคน จะบอกให้ สิ่งเหล่านี้เรากลับมา แต่เราโชคดีอย่างหน่อยหนึ่งคือว่าเราพวก ชคเสือดำเนี่ยมันมีเครื่องบินส่วนตัว นะสี่ร้อยสามสิบ ไปไหนใช้เครื่องบิน ไม่เหมือนหนูเองหรอกมันสบายตอนที่เราไม่ต้องนั่งรถ นะ แล้วกลับมาสุราษฎร์เราไปไหนอ่ะ เราก็ยกขึ้นมาทางเหนือ ยึดสุรายึดผาจีผาตั้งที่พวกคุณเฮฮาปาร์ตี้กันทุกวันเนี่ยสนุกเฮฮากันเนี่ย นายผมเราเนี่ยยังไม่ตายสักคนลองไปถามเขาได้เลย พวกผมเข้าที่ยังไง ไม่ใช่เดินหาปาร์ตี้กันไม่ใช่เดินใช้เวลาเดินใน เลาะแหล่งน้ำเหล่านั้นเกือบสิบสามชั่วโมงก่อนจะเข้าไปยึด ผอคอมอบตัวที่สุดในประเทศไทยเนี่ยห้าร้อยสิบสี่นาย ที่จังหวัดน่าน ใครว่าไม่จริง นะ ถ้ำที่ยึดปืนที่เฮฮาปาร์ตี้ที่ มันทุกด้วยรถไอ้เฮลิคอปเตอร์หลายสิบลำที่มันทุกไม่หมด ไอ้หน้านี่แหละ ไม่มีใครกล้าเข้าไปหรอก นะก่อนจะ ให้หน่วยห้าหนึ่งสามเข้ามาอยู่แทน พวกคุณคิดดูดิ ผมทำงานลำบากขนาดนี้ นะ ผมโดนยิงมาโดนยิงแล้วโดนยิงเล่า ขอสิทธิอะไรบางอย่างเนี่ย ไม่ถึงเกณฑ์ไม่ถึงขั้น บางคนไม่ทำอะไรเลยสักอย่างเนี่ย พวกคุณเห็นด้วยเพราะเขา เลียแข้งเลียขาใช่ไหม คนอย่างผมเนี่ยเป็นยังไงอะ คนที่ทำงาน อย่าเลยแค่นี้เองใช่ไหม อันนี้มันไอพีนี้เนี่ยพูดมาแรงหน่อย เพราะผมอยากจะถาม เลือกตั้งแล้วเนี่ยลองพิจารณาคนพวกนี้เนี่ยที่เขาทำงานเพื่อชาติจริงๆ พิจารณาก่อน ขอวิงวอน ขอกราบไหว้กองทัพบก หรือกลาโหม สมัยผม มันไม่ได้เป็นกรมนมันเป็นชคสามหนึ่งห้า นะหน่วยชคสามหนึ่งห้าสมัยก่อนเนี่ยสปก ชคสามหนึ่งห้า ก็พวกท่านลองพิจารณาคนเหล่านี้เนี่ย พวกท่านเขาทำเพื่อชาติเนี่ยพวกท่านให้เขาเดิน ตายอยู่ตายอยู่ใต้สะพานลอย หรือขอเขาคนอื่นกินไปวันวันหนึ่งเอางี้ไหม แล้วก็ย้อนถามว่าอ้าวคุณโต สมัยมีเงินเดือนทำไมเก็บล่ะ คุณว่าเงินเดือนเล็กน้อยเนี่ย ที่เขาเสียเวลาเนี่ย เขาพอกินไหมเงินเดือนเก้าร้อยห้าสิบบาทเนี่ยผมถาม พวกคุณไปทำตัวเองว่า นะ โอเคนะ อ่าสำหรับคลิปนี้มาแรงหน่อย ขออนุญาต ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยครับ ผมชื่อทหารพรานยอดชาย ในนาม นักรบภูเขา สวัสดีครับ